ว่าไงครับ พี่ตั้มว่าไงครับ โอ้ อะไรลูกอะไร อืม อ้อนเอาอะไรลูก อ้อนเอาอะไร อ่ะพี่ตั้มจะเอาอะไรลูก ไหนแม่จับหัวหน่อย เร็วแม่จับหัวหน่อยลูก พี่ตั้มเอาอะไรครับอ้าวพี่ตั้มไม่ให้แม่จับเลยเหรอลูก พี่ตั้มครับ พี่ตั้มครับ ให้แม่จับหน่อยดิ พี่แต้มให้แม่จับหน่อยเร็ว แม่จับหัวหน่อย แม่จับหน่อยครับ แม่จับหน่อยครับ มาให้แม่จับหน่อยโอ้เล่นตัวจังเลยนะ ว่าไงครับกล้วยว่าไงครับ บุญกินดีๆลูก ไหนแม่ดูดิดู แม่จับหน่อยเจ้านั่นน่ะ เล่นตัวจังเลยลูก ว่าไงครับพี่แต้มพี่แต้มครับ อะไรลูก เอาอะไรลูกอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ กล้วยเอาอะไรลูก กล้วยเอาอะไรครับ กล้วยครับ กล้วย กล้วยจะเอาอะไร หืม อ้าว กล้วยเอาอะไรลูก บุญนู่นจะทำอะไรเนี่ยหืม หืมทำอะไรหืม ไงทำอะไรลูก บุญนู่นขี้ชาจังเลยอะ ขี้ฉาขี้ฉาแล้วตัวเองก็ไม่ให้จับเนี่ยนะ